Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ นี่ก็คือหุ่นอีกตัวหนึ่งที่เปิดมาได้เมื่อนานมาแล้วนะครับ ถึงสีจะดูเหมือนวูล์ฟเวอรีนแต่นี่ก็คือหุ่นที่ใช้ในใต้น้ำอีกตัวหนึ่งของกลุ่มปลอกแขนเสื้อในภาคยูนิคอร์นอย่างzee zulu ถ้าดูจากชื่อแล้วก็คงเดาไม่ยากครับว่าเป็นหุ่นที่ใช้ออกปฏิบัติการในน้ำได้ เพราะด้วยเหตุผลที่ว่าตัวโครงของเกลาซูลูมันเหมาะที่จะใช้งานในพื้นที่ที่มีแรงโน้มถ่วงมากกว่า มันก็เลยจึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมถึงใช้โครงของตัวเกลาซูลูมาดัดแปลง ตัวหุ่นก็ยังสามารถถอดบางชิ้นส่วนที่เอาไว้สำหรับใช้ในใต้น้ำเพื่อพร้อมเข้าประชิดก็สังเกตว่าตอนที่ลงหุ่นมาเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีไอ้พวกตีนเป็ดแล้วก็บางชิ้นส่วนเนี่ยที่มันกระเด็นออกไปนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าตัวหุ่นนั้นติดตั้งอุปกรณ์มาเพื่อให้ปฏิบัติการในน้ำก่อนที่จะขึ้นบนบกมานั่นเองสำหรับตัวzee zulu ในเกมนี้ก็มีทั้งหมด2เลเวลนะตอนนี้เลเวลแรก cost 550เลเวล2 cost 600เป็นหุ่นสายแดงเราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็มี machine gun หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับของตัวเกลาซูลูแต่ว่ารูปลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นของตัวzee zulu แทนแต่วิธีการทำงานก็ไม่ต่างกันมากหรอกครับ ยิงทั้งหมด5นัดถ้าโดนเต็มชุดก็ stun สามารถชาร์จได้เพื่อ ทำ stun ทันที เวลาที่ยิงออกไปก็จะเสียกระสุนทีละ5นัด อย่างต่อมากรงเล็บ2อันฟันได้3ทีแล้วก็ฟันแค่ฮิตแรกเนี่ยก็ล้มแล้ว อย่างต่อมา double heap knife หรือว่ามีด 1,000 ดีกรีนะครับก็ฟันได้3ทีเหมือนกัน แต่นี่จะเป็นแบบฟันธรรมดา แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ grenade launcher จากตัวปืนกลนั่นแหละ ยิงทีเดียวระเบิด stun หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมดมาดูท่าเคาน์เตอร์ เป็นหุ่นมีกรงเล็บจะเข้าเคาน์เตอร์ธรรมดาทั่วไปมันไม่ได้ต้องดูดีกว่าเขาเท่าที่เห็นก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับนี่คือเกียร์ลาซูลูเวอร์ชันเข้าหาโดยเฉพาะมีอาวุธหลายๆอย่างที่เข้าใจง่ายแต่ดูอย่างเดียวคือกลิ้งไม่ได้เท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นเล่นตัวนี้ก็ต้องทำตัวให้พลิ้วเข้าไว้ และแน่นอนว่ามันเป็นหุ่นใต้น้ำ เรื่องการอยู่ในน้ำก็คงไม่ต้องพูดถึงครับได้เปรียบกว่าหุ่นตัวอื่นแน่นอน combo ที่ทำไปเมื่อกี้ 2-3 รอบถ้าไม่นับไอ้ปืนที่เอาไว้ยิง stun ก่อนก็ตบธรรมดาหรือว่าดอนหลังก็ได้เพราะยังไงฮิตแรกก็คือล้มแน่ๆครับแล้วเราค่อยเอามีดขึ้นมาแทงต่อ2ทีแล้วก็ถอยออกมานะครับมีอาวุธอยู่ตั้ง2อย่างมีท่าฟันแรงๆก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ครับสำหรับตัวzee zulu เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวzee zulu นี้ผมจะพาร์ทเอาไว้ยังไง สำหรับ zee zulu ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 550 part ที่ผมจัดไว้ก็มีดังนี้ ขาเลเวล2เพิ่มฟันเลเวล5กับ4 Space Frame เลเวล1 Thruster เลเวล2กับ1แล้วก็เกราะเลเวล3กับ1เพิ่มฟัน boost แล้วก็เลือดเป็นหลักที่สำคัญก็คือใส่ขามันไปซะเถิดอย่าลืมว่าพวกคุณตระกูลซูลูทั้งหลายนี่ขาโคตรบางเลยครับส่วนเรื่องอาวุธก็ทุกอย่างก็เป็นอาวุธประจำตัวของ zee zulu ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งกรงเล็บรวมถึงปืนแล้วก็มีดของมัน ส่วนเรื่อง skill ก็ที่น่าสนใจหลักๆก็จะมี Assault Booster ที่ลดระยะเวลาในการกระโดด 50% แล้วก็กระโดดไวขึ้น 40% Close Combat Program ก็คือ skill ที่เมื่อเราทำการสวมอาวุธระยะประชิดแล้ว จะทำการเพิ่มความเร็วให้กับตัวหุ่น แล้วก็ลดการ stack เมื่อโดนโจมตีจากการยิงนะครับ Aquatic Mobile Shooting ก็สามารถกดยิงได้ในขณะที่พุ่งอยู่ใต้น้ำเป็น skill ที่น่าจะมีหลาย ๆ ตัวในหุ่นตระกูลใต้น้ำอยู่แล้วครับตัวหุ่นนั้นไม่มี Maneuver แต่จะมี Damage Control แทน ต้องบอกก่อนครับว่าทั้งสอง skill เนี่ยมีความคล้ายก็คือมันทำให้อึดจะไม่โดนขัดได้ง่าย แต่การทำงานมันจะแตกต่างกันตรงที่ Maneuver เนี่ยเวลาที่โดนบาซูก้าหรือว่า beam อะไรที่มัน stun ทันทีเนี่ยมันจะไม่ชะงักง่ายๆ แต่ตัว Damage Control เนี่ยคือการลด stack จากการโดนโจมตี หรือก็หมายความว่าที่ตัวหุ่นนั้นมันอึดมาจาก skill Close Combat Program กับ Damage Control ในการช่วยทำให้หุ่นนั้นอึดนั่นเองครับ ที่เหลือก็เป็นเรดาร์กับตัวลด damage ไหล่กับแขนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ พวกตระกูลเกล่าซูลูรวมถึง zee zulu เนี่ยก็เข้ามาแล้ว ช่วงยูนิคอร์นเนี่ยเป็นช่วงที่พวกเนโอซิออนหรือว่ากลุ่มปลอกแคนเซอร์ก็จะมีใช้หุ่นตะลาวนี้แหละ ที่เหลือก็จะเริ่มกลับไปใช้พวกหุ่นที่เคยผลิตเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่สงคราม1ปีจนไปถึงสงครามเนโอซิออนครั้งที่ 2 ในชาเคาน์เตอร์ที่ผ่านมา งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าเมื่อ zee zulu นั้นได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ เปิดก่อนได้เปรียบแต่หลบได้ รอ <laughs> ไปละครับ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบ เมื่อไหร่พี่จะไปสักทีวะ เนี่ย กูละชอบตรงเลยเนี่ยเอ้า โอ้ย วัยรุ่นเซ็ง
ไอ้อย่างนี้มัน บุคคลที่เรียกร้องแต่ Dark World นี่หว่า
แล้วแม่งหายไปไหนแล้ววะ
สวัสดี
นี่ไงเฮีย แม่งคนก็นั่งฟันกันเองอยู่นะแท้ เฮียไม่โดนอีกกู ตามสบายมึงนะ ดีนะไม่โดนกู <laughs> ขาดเฉียดไปนิดเดียว เออ โอ้ละโอ้กูละได้ไงวะ จิ้วจิ้วไอ้เฮียไม่โดนไอ้สัตว์แม่งขี่ตามไป
<laughs> ไม่โดนเลย
ต้นตีน
อ่าแค่ไม่ไป
เอาลบ <laughs> มึงล่อให้มันลงมาดิมึงล่อให้มันลงมาดิ ไม่รอก็ได้เฮียกูยิงแม่งคนเดียวก็ได้ปะ แตะ ขัดใจขัดใจยิงขัดใจ <laughs> ยิงขัดใจ อะไร <laughs> มึงวางระเบิดนี่เลยเหรอไอ้เหี้ยมึงเอาเหี้ยอะไรมึงรีบจังวะ นี่กูอยู่ระดับ A บวกจริงปะเนี่ย มึงวางแบบมึงกลัวไม่ได้วางอ่ะ งงงงงงง ดงดง ไม่โดนโอเครอด แหละ
อ๋อนึกออกแล้วพูดเรื่องอะไร ไอ้ skill ใหม่อะมันไม่สามารถเชื่อมสอง skill นี้ได้ เป็น spell มือนะ
อ้าวล้มโอเค ฟันกูล้มด้วยขอบคุณ
skill อะไรวะ skill ใหม่
skill ถ้าติดช็อคเราไล่ใส่ช็อคอะ ช็อคไอ้
เพื่อตามภาพอะไรนะ
โรย skill ช็อค
นี่ดีกว่า
ไม่เชื่อมไม่สามskill ผ่าหัวไม่สามารถเชื่อมสอง
อ่า
skill พวกนี้ คือเตรียม support
อืม เออแตะแตะ ไม่เคลียร์ไม่โดนไม่เป็นไร แม่งเพื่อนมาแล้วแป๊บนึง แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไร
ตาย
ไม่เป็นไรยังรอดอยู่
อุปรีน
เอา missile มาทำไมว่าเฮเซลบีมยิงแรงกว่าอีก
เกือบตายแบบ
คนเราอะ <laughs> เห็นที่อะไรเป็นบาซูก้ามันก็เอาหมดอะ แม่งใช้บีไม่เป็นมากกว่ากูใช้คำนี้เลย
หวังว่า อืม
การยิงแบบสบายสบายใช่ไหมฮะ ถอยกัน ต้องเล่นเหลี่ยมมัน สนใจกูคนเดียวเลยเหรอ มึงไม่แลคนอื่นหน่อยหรือไง
เรื่องปกติ <laughs> เรื่องปกติพี่
ว้า
ก่อนตายขอสักดอก
<laughs> นั่นแหละ ใช่เพื่อนกูก็ไม่ค่อยทำอะไรเหมือนกัน ได้เวลาเก็บคิวฟรี แจ๊ะ ไม่ทัน นี่ดีกว่า เอ้สัตว์เด้เดี๋ยวมึงแอบยิงกูเหรอฮะอย่างนี้ต้องล่อ เอางง <laughs> งงกูได้ยิงกูได้ยิงเมื่อกี้มึงยิงใครเมื่อกี้มึงยิงใครฮะเมื่อกี้มึงยิงใครเมื่อกี้มึงยิงใคร
<laughs>
ฮะเมื่อกี้มึงยิงใคร ฮะ
บินไป
เมื่อกี้มึงยิงใครเมื่อกี้มึงยิงใคร
ไป <laughs>
เมื่อกี้มึงยิงใครฮะ ไอ้ห่าเล่นกูดีเผลอไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน แล้วทีมกูอ๋อมึงกูสาไปกู้กันระเบิดได้อีกเหรอวะ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยพวกมึงเนี่ย
ซ้อมเล่น
เจ้า
ตื่นเต้นกันนะ
กูเกลียดไอ้ตัวเฮี้ยนแม่ง ยิงหลายนัดจังเลยสัตว์อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว เอ้ยเอ้ยวูบูลินวูบูลินวูบูลินเว้ยเออลบไปหมดเลยสัตว์ กูตายแล้วโชคดี ไอ้กูไม่ต้องไม่ตายกูต้องอยู่รอด
มาให้เลยแหละ <laughs>
กูต้องอยู่ให้รอด มาทำเหี้ยอะไรฮะมาทำเหี้ยอะไร มาทำเหี้ยอะไร
ลาก่อนพี่
เอ้ยกูยังรอดอยู่เชื่อกูดิ โอ้ย
<laughs>
กูถามจริงทั้งทีมกูทำอะไรบ้างวะเนี่ยนอกจากไปวางระเบิดต้นเกมแล้วก็เป็นช่วยกันกู้เนี่ย โอ้โหไอ้ห่าอ๋อมันไม่ได้ A บวกกันนี่หว่าเหี้ย <laughs> แม่ง A แล้วต้องแผงเลย กูว่ามันแปลกๆอยู่ทำไมมันไปวางระเบิดกันต้นเกม